สิฟ้อนแห่บั้งไฟ เพื่อต่อบุญไปถวยพญาแถน อีนางไอยังมั่นยังแก่น รอผูกสายแน่นผ้าแดงของน้อง อีกจักชาติก็สิคอยสิคง ฮักบ่เปลี่ยนแปลง ผ้าแดงของน้อง
สมแล้วคำเล่าขาน คนอีสานน้ำใจดี ยึดมั่นประเพณี น้ำใจมีเอื้อเฟื้อเจือจุน เป็นตาออนซอน ตามกันตลอดเข้าวัดทำบุญ โอบเอื้อและเกื้อกูล ได้ทำบุญคือสุขใจน้อง
นะวะหัง ปะระมะสารีริกธาตุโย มรุกขนคระวาหะเย มหาธาตุเจติยักเข ปติฏฐิตา สิระสา นะมามิ สาธุ สาธุ สาธุ
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ เล่าเรื่องเจ้าแม่นาคีให้ข้อยฟังแหน่จ้า
เว้าให้ฟังอยู่ซุคืนยังบ่เบื่อบ่
บ่จ้า เว้าให้ฟังอีกแหน่เด้อจ้าแม่ใหญ่
ลำน้ำโขงแห่งนี้มีตำนานเล่าขานบ่ฮู้จบ ถึงความรักความเศร้าและกำช้ำโศก ของแม่หญิงนางหนึ่ง ผู้ที่ผูกดวงจิตไว้กับความอาฆาตแค้นพยาบาท ทุกชีวิตต่างเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏส สาร หากแต่เธอผู้นี้ยังรอ เฝ้าทวงถามความฮักคืน
เรามีคนที่เรารัก เรามีคนที่จงรัก และเรามีหน้าที่ มัทุรสวาจาของพระนางนาคโสมา นาคเทวี ผู้ถูกหยามหมิ่นจากสตรีและคนรัก บทการแห่งการสาปแช่ง ได้ก่อกำเนิดขึ้น เพื่อปราบกบฏหัวใจ พาแฟนไปกบ ก็ขอให้ตกเตียงนอน บนฟูกบนหมอนให้ร้อนมันดังมีไฟ จะหอมแก้มแฟนก็ให้แสนจะยากใจ จมูกเธอที่ไว้ไฟ จะจูบที่ใด ให้ไร้ ซึ่ง กลิ่น จำไว้ว่าชาติสตรีอย่างฉัน ก็มีหัวใจเหมือนกัน เจ็บเช่นกันเมื่อโดนยาม เธอนอกใจฉันก็เปรียบเธอนั้นฆ่าฉันดาวดิน หากเธอยังเหยียบธรณิน ฉันจะขุดดินแช่ง เธอ ทุกวัน
ឧកាសខ្ញុំសូមអារាធនា ព្រះអង្គស៊ីវ៉ា ព្រះនារាយណ៍ ព្រះអង្គវិស្ណុ ព្រះនាងឧមា មហាឥសី មហាឥសូ មហាព្រហ្មា អ្នកនាងសូមា មកមុនមកអេ មៀ មៀ មកជួយកខ្ញុំ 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 សូមនាងចៃខ្ញុំនេះ សាធុ។
ขอเสียงปรบมือกับคณะสีเขียวค่ะ
คุณแม่